ยาเพียแคม ทำใจพารา ยาเม็ดบรรเทาปวดลดไข้ สบู่เบนเน็ต ซี แอนด์ อี เชฟโรเลตเทรลเบเซอร์ กลับเข้าสู่รายการชิงช้าสวรรค์กันต่อครับ กับการแข่งขันชิงช้าสวรรค์ประถมคอนเทสต์ปีที่สองเทอมสี่ผ่านไปแล้วสำหรับโรงเรียนแรกกับโรงเรียนเทศบาลบ้านหัวหิน ซึ่งอยู่บัลลังก์อันดับหนึ่งด้วยคะแนน แปดจุดแปด คะแนน และตอนนี้ก็เป็นหน้าที่ของโรงเรียนเทศบาลวัดเหมืองแดงจากจังหวัดแพร่ครับ
ถ้าพร้อมแล้วนะคะไปพบกับโรงเรียนเทศบาลวัดเหมืองแดงจากจังหวัดแพร่กับบทเพลงสาวลูกทุ่งค่ะ
สาวลูกทุ่งนุ่งกางเกงยีนเสื้อยืดเอววินเปิดเสื้อดื้อกินลม หน้าตากำพร้าความงามก็เลยโชว์ความอ่อนแอนให้ชม แต่งตัวตามยุคนิยมแต่ยังรักสังคมโบราณบ้านนามิตรและญาติจัดงานคราใด ก็แห่ตามไปช่วยเป็นแรงเท่านา เป็นมือเสิร์ฟน้ำทำครัวต้อนรับให้ทั่วแขกไปไทยมา เมื่อมีเพลงโซสามชาก็ช่วยออกมาเต้นระบำลูกทุ่ง โอละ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 โอละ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 โอละละ โอละละ ละละ ละ อืมละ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 อืมละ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  ละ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  รักสนุกแต่ไม่ทุกข์อะไร ก็เรื่องผู้ชายไป ไปยุ่ง จะมองก็มองนิดหน่อยหัวใจไม่ค่อยอยากไปสิงสุง กลัวชายเกเรเกตุงมาหลอกรักชักจูงแล้วทำให้เคว้งเรื่องเนื้อคู่ไม่รู้ไม่ชี้ถ้าหากจะมีเดียวก็มีมาเอง ทำงานช่วยแม่และพ่อให้ดีก็พอโสดก็ไม่เซ็ง อ อยู่ไปได้ใจคลื่นเคลงเป็นตัวฉันเองแบบลูกทุ่งลูกทุ่ง โฮลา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 โฮลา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 โฮลาลา โฮลาลา ลาลา ลาลา ฮืมลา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 ฮืมลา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 
โอ้โห โอ้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้น่ารักมากเลยอ่ะอ่ะแนะนำตัวเลยค่ะ
สวัสดีค่ะหนูเด็กหญิงพิชาพรศรีอินค่ะ ชื่อเล่นชื่อน้องเฟียค่ะกำลังศึกษาอยู่โรงเรียนเทศบาลวัดเหมืองแดงค่ะชั้นประถมศึกษาปีที่หกค่ะจังหวัดแพร่ค่ะ
น้องเฟียนี่คราวที่แล้วไม่ไม่ใช่น้องเฟียใช่ไหมคะ
ค่ะ
เป็นเป็นใครคะลูก
พี่นนท์ค่ะนนลพันธ์อานี
น้องนนท์ที่เต้นดีหน้าตาน่ารัก แต่กลืนน้ำลายนิดนึงไงแต่ว่าก็ได้คะแนนดีตอนนั้นก็ได้คะแนนดีเหมือนกันพี่ฝนคะน้องเป็นไงบ้างคะวันนี้
เป็นอย่างกับเจ้า
เจ้าเป็นนักร้องเจ้า อยากจะให้ควบคุมเสียงให้นิ่งอีกสักนิดนึงเพราะว่ายังจะมีแบบสั่นๆเคลือๆอยู่อาจจะเป็นเพราะว่าต้องเต้นด้วยจะมีความตื่นเต้นลึกๆแต่ว่าน้องน้องเฟียเนี่ย
ควบคุมได้ดี
ควบคุมได้ดีพกความมั่นใจมาเต็มร้อยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยทั้งหมดเลยเป็นสาวลูกทุ่งตัวจริงเลยค่ะ
เรื่องของโชว์นะครับคราวนี้เนี่ยทีมนี้ยังมีความที่ว่าท่าพร้อมยังไม่พร้อมอยู่ แล้วก็ยังมีมองกันอยู่ยังมีความไม่มั่นใจเพื่อนๆดูไม่ค่อยสนุก ท่าเต้นน่ะสนุกตัวท่านะครับแต่เด็กแสดงออกมาไม่สนุกโดยรวมทีมนี้ผมชอบตรงที่ว่าโดดเด่นตรงมีความคิดสร้างสรรค์และออกแบบองค์ประกอบได้ดีครับ
ครับผมขอบคุณครับ ผลคะแนนอยู่ที่ผมเลยนะครับคุณผู้ชมครับเราต้องการแค่สองโรงเรียนเท่านั้นนะครับที่จะเข้าไปชิงแชมป์ประจำเทอมของเราโรงเรียนเทศบาลวัดเหมืองแดงจังหวัดแพร่นะครับ ทำคะแนนไปได้ แปด จุด ห้าห้าครับ
บัลลังก์ที่สองค่ะเป็นยังไงบ้างอ้าวนักร้องของเรา
ก็ดีใจมากค่ะก็ขอบคุณคณะผู้ อำนวยการค่ะ ที่ให้โอกาสหนูมาชิงช้าสวรรค์ค่ะ ขอบคุณค่ะ
และสำหรับโรงเรียนเทศบาลวัดเหมืองแดงจังหวัดแพร่ก็สามารถทำคะแนนไปได้ไม่น้อยเลยทีเดียวจึงทำให้เราได้สองโรงเรียนที่นั่งอยู่บนบัลลังก์แล้วล่ะครับ และ